สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้เรามาเจอกันนะคะในการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เราได้ท่องกันไปแล้วนะคะเรามาทบทวนกันนะคะ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ก็คือ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณ นะคะคูณผลคูณนะของเส้นทแยงมุม ของเส้นทะแยงมุมนะคะ จะต่างจากสี่เหลี่ยมคางหมู เพราะว่าสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยจะเป็นคูณด้วยผลบวกเนาะแต่ทีเนี้ยของรูปว่าวเนี่ยจะคูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ และทีเนี้ยเส้นทแยงมุมคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 อันนี้คุณครูพาทำในแบบฝึกหัด 7.7 หน้า 49 นะคะ นักเรียนเปิดไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เส้นทแยงมุมของรูปนี้นะคะ เขาบอกมาเลยเนี่ย VL ยาว 6 เซนนะคะ เราก็จะลากเส้นตรงที่เป็นเส้นทแยงมุมไปอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ อีกเส้นหนึ่งคือเส้น KO ลากไปแบบนี้ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีเส้นทแยงมุม 2 เส้นนะคะ 2 เส้น คือเส้นนี้ค่ะ เส้น VL แล้วก็เส้น KO นะคะทแยงมุมคือทแยงจากมุมหนึ่งดิ่งไปหาอีกมุมหนึ่งตรงข้าม แล้วก็มุมนี้ดิ่งไปหาอีกมุมหนึ่งตรงข้ามนะคะ เขาเรียกว่าทแยงมุมนะคะ เรารู้ความยาวมาแล้วว่า VL คือ 6 เซน KO คือ 3.5 เซนติเมตรใช่ไหม ทุกอย่างมีครบหมดเลย หน้าที่ของเราก็แค่เขียนสูตรค่ะ นะคะ เศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณ เส้นทแยงมุม นะคะ เศษ1ส่วน2เขียนเหมือนเดิม ผลคูณนะคะ เรากลัวงงเราก็ใส่วงเล็บให้ก่อน ก็คือมี 6 คูณกับ 3.5 นะคะ แบบนี้ เราก็คูณกันค่ะ 6 คูณกับ 3.5 ได้เท่าไหร่นะ ขอเขียนในบรรทัดนี้ละกัน เศษ1ส่วน2เขียนเหมือนเดิมนะคะ 6 คูณกับ 3.5 6 คูณ 5 ได้ 30 นะคะ ใส่ 0 ทด 3 ตรงนี้เนาะ 0 ทด 3 ตรงนี้ 6 3 18 บวก 3 เป็น 21 ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ก็คือ 21 นั่นแหละนะคะ ทีนี้นะคะเราจะได้เท่าไหร่ เราก็คูณกันค่ะ เศษ1ส่วน2คูณกับ 21.0 นะคะ ปกติเราจะเอาส่วน 2 ข้างล่างเนี่ย ไปตัดทอนเนาะกับข้างบน แต่ทีเนี้ยข้างบนมันเป็นจำนวนคี่ 2 มันตัดทอนไม่ได้นะคะ เราก็จับคูณกันเลยกลายเป็น 21 ส่วนด้วย 2 ทีนี้นะคะ มันต้องหารให้ลงตัว หมายความว่าเราต้องหารให้อยู่ในรูปของทศนิยมหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็หารเราไปตั้งหารข้างนอก 21 หาร 2 แบบนี้ค่ะ 2 1 เป็น 2 ใช่ไหมลบกันเหลือ 0 ดึง 1 ลงมา 2 คูณ 0 ได้ 0 เนี่ยใส่ 1 ใช่ไหม เราต่อไปค่ะ ใส่จุดแล้วก็เติม 0 ข้างล่างนะคะ แล้ว2คูณอะไรคะ2คูณ5ได้ 10 นะคะ ลงตัวคำตอบคือตรงนี้นะคะคำตอบคือ 10.5 นะคะ พอเราตัดหารกันแล้วเนี่ยได้ 10.5 อย่างนี้นะคะ ครูขอลบที่ครูทดตะกี้ออกมา มันไม่สวยงาม ลบออกก่อนนะคะ พอตอบปั๊บ หน่วยเป็นอะไรล่ะคะ 10.5 ตารางเซนติเมตร นี่คือข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะคะ เขากำหนดความยาวของเส้นทแยงมุมมาให้แล้วนะคะ มีเส้นรอตอกับเส้นดอมอ เส้นรอตอคือเส้นไหน เส้นรอตอคือเส้นนี้ หนูก็ลองขีดดูนะคะ ถ้ากลัวงงนะคะ ดอมอก็คือเส้นนี้ เขาบอกความยาวมาแล้วคือ 4 เซนติเมตร เราก็เขียนสูตรแล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะคะ ขอไม่ยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ ต่อมานะคะ ขอยกตัวอย่าง แล้วคุณครูจะขอยกตัวอย่างข้อ 2 ใหญ่นะคะ ซึ่งเราไม่ได้กำหนดความยาวมาให้เนาะ ทีนี้นักเรียนต้องวัดความยาวของเส้นทแยงมุมเองนะคะ เส้นทแยงมุมก็คือเส้นที่ทแยงจากมุมหนึ่งไปมุมหนึ่งแบบนี้ จากมุมหนึ่งมามุมหนึ่งแบบนี้นะคะ ครูขอสมมุตินะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดของครูเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดอิเล็กทรอนิกส์เนาะ มันก็จะวัดความยาวได้ไม่ตรงความเป็นจริงตามหนังสือ เพราะฉะนั้นครูจะขอสมมุตินะคะ สมมุติความยาวขึ้นมาว่านะคะ เขียนคำว่าสมมุติผิดอีกสมมุตินะคะ ความยาวนะคะเป็น4เซนติเมตรแล้วกันนะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ ทั้งสองเส้นเลย แต่ถ้าความเป็นจริงนักเรียนวัดได้ 3.5 หรือวัดได้ 2 นักเรียนก็ต้องยึดตัวเลขตามความเป็นจริงนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มเขียนกันเลยค่ะ สามเหลี่ยม TIME มีเส้นอะไรบ้างเป็นเส้นทแยงมุม เส้นแรกคือเส้น TM เส้นที่ 2 คือเส้น EI นะคะ EI ซึ่งมีความยาว 4 เซน อันนี้ตามที่คุณครูสมมุตินะคะ 4 เซนติเมตรนะคะ พอเราได้ทุกอย่างตามนี้ต่อมาเราก็เขียนสูตรเลยค่ะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณ เส้นทแยงมุมนะคะ แบบนี้ขอเขียนเร็วหน่อยเดี๋ยวเวลามันจะไม่กระชับนะคะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม มี2เส้น4คูณ4เป็นเท่าไหร่นะ16เนาะนะคะ เราก็จะเขียนอย่างรวดเร็วเศษ1ส่วน2คูณ16ทีนี้เราจะตัดทอนใช่ไหมคะ2 1 2 2 8 16แบบนี้เลย1คูณ8เป็น8คำตอบเป็นตรจุดหน่วยซมนะคะ อันนี้คุณครูกำหนดหน่วยซม แต่ว่าถ้าหนูจะกำหนดเป็นวา เป็นเมตร เป็นอะไรอ่ะ เป็นเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตร แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ว่าหนูจะกำหนดเป็นอะไรเลย หน่วยความยาวมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาเลยว่าเราจะเอาหน่วยอะไรนะคะมาดู อย่างข้อนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ สี่เหลี่ยม CONE นะคะ มีเส้นอะไรบ้างเป็นเส้นทแยงมุมนะคะ ก็จะมีเส้นนี้ เส้น CN แล้วก็เส้น EO นะคะ เส้น CN แล้วก็เส้น E O หรือจะเป็น O NC ก็ได้หรือ OE ก็ได้นะคะตรงนี้เราสลับหน้าหลังได้อย่างเงี้ย NC ก็ได้หรือ OE แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วหนูก็วัดความยาวมาตามลำดับเลยว่าความยาวมันเท่าไหร่ แล้วก็ใส่สูตร เศษ1ส่วน2คูณผลคูณ เส้นทะแยงมุมแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากอะไรเนาะนะคะ ลองทำดูคุณครูอยากให้หนูทำด้วยตนเอง ไม่อยากให้ไปลอกYouTube ที่เขาเฉลยอะไรกันนะคะ อยากให้ทำเอง ถ้าทำเองมันจะสั้นๆ แต่ถ้าเราไปลอกที่คุณครูที่เขาเฉลยละเอียดละเอียดเนี่ยมันจะยาวกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองทำด้วยตัวเองดูนะคะ ฝึกฝนนะคะ ทำนะคะแบบฝึกหัด 7.7 นะคะ 7.7 นะคะ ส่งไม่เกินวันพุธ ส่งไม่เกินวันพุธ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ